สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดียามแรงๆเนาะเกี่ยวข้าวขับแรงทุกคน ใช่เนี่ย มันตะเวนมันต่ำแล้วเพราะมันค่ำละกะมีห่ม มีห่มอันป่าต้นยูคามันบังมาหอดพี่เนาะแล้วก็แดดก็บ่ค่อยแก่เลยเนาะ ก็ไข่แน่พี่น้องยามแรงนี่ สิลงไปเกี่ยวต่ออีก ไห่นี่นะอาจจะบ่แล้วบ่จังเนาะ ยังบ่หลายนึงยังบ่ส่งแล้วดอกมันนี่ฮะพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะกะ นี่ได้ไห่นะ นี่ห่มห่มป่ายูคามันมาบัง ว่าตะเวนมันต่ำเลยเด้ มันมีน้ำพี่น้องว่าสิขุบปลามันก็ยังบ่เห็นโตมันดอก น้ำมันยังกว้างตอเพื่องกับพอตอเพื่องอะน้ำมันขุ่น กระบอกมันบกกว่านี้บกกว่านี้ผัดมาก็จะมากิน ปะไว้เป็นเกาะเป็นดอน วานนี่แม่กับพ่อเพิ่นเกี่ยวอันล่องน้อยๆนะคะเด้เดี๋ยวนี้พ่อเพิ่นมัดอยู่ เพิ่นเกี่ยวเองเพิ่นเพิ่นเกี่ยวเลือกเอาเพราะว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดข้าวปลูกเพิ่นว่าต้นน่ะ ไปเอาเกี่ยวต่อกันพี่น้องเอ้ย ตอนน้อยๆนั่นก็บ่แล้วซ้ำ ที่จริงตอนเช้าตอนแลง จังแบบเกี่ยว บ่ เมื่อยปานใดหั้นนะ คือตอนนี้ก็พอเกี่ยวอยู่คือบ่เว้นนี่เนาะโอ้อลีอลอช่วงสายๆหาเที่ยงนี่บ่ไหวพี่น้องพอเฮามาเฮาก็สายแล้วมันบ่เกี่ยวตั้งแต่เก้าโมงกว่าๆหา สิบเอ็ดโมงครึ่งเช้านี่โอ้เกือบตาย ขับแรงนี่ใครเนี่ย
ให้นะให้สมบูรณ์หลายกว่านี้บ่
ให้ทั้งเทิงทางนี้เนาะ แห้งลายทั้งนั้นให้นะ ทุกสำนีแล้วว่าให้เทิงก็ได้
เออคนเดียวกัน
ตะเว้น มีผมกุกไม้ใครเนี่ย ตะเว้นอู้แจ๊ค่ะกะลิ ช่วง สายๆค่ะ อ้อนเมฆกับบ่มีบังซ้ำ ถ้าผมผมสิ เกี่ยวกับใครเนี่ยอย่างแดดก็อ่อนลงละ บ่แล้วดอกพี่น้องมัน บ่มาต่อมาอุ่นเศร้า
สูดหน้าสู่อากาศก่อน
ฮะ
สูดหน้าใส่อากาศก่อน มันบดบ่
ปล่อยไปแล้วพี่น้องเวลาแดดส่องนี่แหมแหมนะ
มันบดคิ้วขึ้น
แหม ออกห้อนวุ่นๆอย่าว่าแต่แหมมันออกห้อนเลยนะ ออกห้อนหน้าเลยบ่ให้หน้าเข้าฝ้าใช่ปะใช่เนาะ ช่วงดำนาเกี่ยวข้าว คือปกติเขาอยู่เฮือนกะ ตากแดดแบบไปแบบมาอยู่แล้วนะ บัดนี้มาเกี่ยวข้าวดำนาให้กระติก ปะทะแดดอยู่ตลอดเวลา คือบางคนเขาก็เจ้าอบได้ยังว่าปลาบ่ เสือหนาๆคุมเห็นแต่ตาสิมันก็บ่ดำหนาอันนี้อันนี้บ่ได้มีประโยชน์เลยพกแถวนี้คือเลย พกบ่ได้ หายใจบ่ออกเลย คนบ่เคยแบบ พกหนานะ พกไม่ใช่เล่นพอแดดบ่ส่องก็เตะหูนะ เห็ดเป็นกำก็สิซ่าก็เกี่ยวเป็นทอนนะ เป็นทอนแล้วข้างว่างว่างรวดแต่แบบว่ามันแห้ง ว่าสิได้จับปลาก็บ่ได้จับแล้วมันยังบ่เห็นโตมันเห็นอยู่เวลาเกี่ยวข้าวเห็นแต่มันแล่นแต่มันบ่พอสิเห็นให้เราจับได้เนาะ น้ำมันยังกว้างทั่วไหนาแต่มันก็บ่ได้เลิกดอก แต่มันกว้างก็บ่ค่อยเห็นมัน ก็บ่ได้กินเล็กน้อยมื้อแดง มันสิกินหยังแล้วมื้อแดง จังหนุกยังห้องเนอะ
เป็ดหย่องไก่หย่องมันเกี่ยวยากมันหนาวมันต้องห้า
เออ เกี่ยวยาก
กินเบิดต่างหาก
เออ งามมองนี่ ถ้าช่วงกลางอะไรที่เขาเกี่ยวผ่านมาแล้วก็บ่ได้งามพี่น้อง บ่ได้งามดอกลงมา มันก็มีหมองงามหมองบ่งามปะปนกันไว้อันนี้ข้าวดำนี่ ถ้ายอดที่เขาเกี่ยวมือแรกๆมันให้ก็เล็กเกี่ยวข้าวมือที่สองเองเลยเนาะ มือน่ะเกี่ยวเธอเดียวเกี่ยวมือเดียวแล้วก็หย่าดิ แล้วก็มือที่สองก็มาคน นี่ซ้ำนี่กูอันก็คือสิดีนี่ ข้าวดอ ถามว่าใส่ข้าวงั้นกับข้าวดอมันก็ ข้าวงั้นได้สิได้ข้าวลายเนาะ พวงมันก็ต่างกันมันก็เต็มหมดเต็มหน่วยกว่า บรูปก็จะมาใส่ข้าวงั้น ข้าวดอนี่แบบว่า อยากอันนี้ไวๆเด้ค่ะข้าวดอ อีอย่างกับหน้านุ่นๆเนี่ยเจ้าสิใส่ข้าวงั้นก็บ่ได้อีกเด้ ได้ได้แพ้วมีแห้งกว่าเช้านี้บ่ <laughs> บ่มีแห้งเก็บไปจะนอนอยู่ในห่มดึก <laughs>
ลมเป็นชั่วโมงเลย
เออ เกี่ยวเกี่ยวพวกมีแห้งนี่ค่ะอื่นเช้ากับเหงาตายไปอีกแล้วค่ะทรายเผื่อเขาลงมาเกี่ยวค่ะ มึง ผู้ ตะเวนต่ำ ต้นไม้ห่มไปฮอดพูนละ ป่ายูคาเด้พี่น้อง
เราก็ไม่อยากมีใครหรอกนะ ประชุมชายก็หนีเช่เช่ แถวแถว ชุมชายโทรศัพท์กัน แล้วเช้าเช้าตีสามตีสี่ลูกว่าชุมชายรถชุมหมู่ละลายคนน่ะเด้
เหตุงานกับใส่ใช้ชมูท็อปนี่ บ่
เออ บ่ได้ใช่แล้วตอนเหตุงานหมายถึงแต่ก่อนอาบน้ำนะ ก่อนลูกมาอาบน้ำบางทีหมู่เขาอยู่แถวอัน แถวบางบอนเด้กับเจ้าเลิกงานกลางคืนเด้ แล้วก็เขาอีพออีแพงนั่นแหละ
เรื่องอดีตเก่าคราวหลัง
แซวแซวอยู่ประมาณสี่ห้าหกก่อนจักกูสิพังไฟก่อน
โอ้ บริกไหลบ่เนาะ
โอ้ยว้าวเพื่อนกัน มันเถอะกับเจ้าก็มีผู้บ่าวเขาอยู่นะหัน กูกูมีดอกกู
อดีตเก่าคราวหลังบ่แพรว
แต่ว่า ว้าวเพื่อนกันคนแบบว่าเขากำลังมีโทรศัพท์มาเด้พ่อน
ตะกี้บ่
เออกูซื้อโทรศัพท์เครื่องแรกอยู่ โทรศัพท์ วาย ทู เค ถ่ายรูป โทรศัพท์
ตอนนี้ก็ยาเลยพี่น้องยังดอนนะ คำแม่นเฮามาแต่เช้าเนี่ยก็แล้วแล้วมื้อนี้มื้อนี้บ่แล้ว ปะมื้ออื่นเห็นว่าสะเพนเพิ่นหาคนงานมาเพิ่ม มาเกี่ยวพอได้ซ่ากันสองคนสามคนที่ได้คน
เอาคนคนยัง
เอาลายบ่ได้เข้าบ่ลายเข้าหน่อย เหลือแต่ข้าวเคี้ยวกับบัดหน้าพุ่นแหละข้าวเคี้ยวพุ่นแหละสิได้จ้างคนลายพี่น้อง เอามันลายได้ข้าวเคี้ยว ข้าวตัวมันยังเขียวอยู่บัดมันสุกอะนะ แต่ข้าวอันนี้มันบ่ค่อยลาย ก็เลยเอาคนบ่ลายควายจีหลอกก็เห็นลายลายแต่ว่า
แล้วก็โอมีชอบแล้ว
เมื่อยบ่มีเวลาขุด
เอออย่างวะ
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เว้นพลาดไปไหมเลย เพื่อเมื่อฮอดนี้
อันไหม
มืดคักมืดแน่เด้
เอาไปไหลอันนั้นไหม
มืดตั้งแต่พอดีก็มืดแล้วเพิ่นมาเลยติ
บ่มี
บ่
หยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ บุษบาตาคมไว้ผมยาว
บ่เฮา ค่ำแล้วบ่ได้คนเข้าซอยเราซ้ำ
แล้วก็เพลงมาลองเพลงต่อกันเลย
เราสิเอารถมาเอาอยู่นี่เด้อเนาะเพราะว่าแก่ขึ้นผู้บ่
โตเป็นสาวสาวไม่ปอง ใครใครเอา
นี่
ก็คิดจะลิ้มลอง
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ เมื่อยเมื่อยเบิดแฮงย่างแล้วมัน ขาอ่อนเพราะยังเพราะหิวข้าวพี่น้อง ถ้าค่อยหิวข้าวแล้วคือค่อยขาแข้งขาสั่นเมื่อยบ่มีแฮงเลย
คนคุยอ่ะเขาคุยยังไม่จากคนเลย โอ้ย
พอเว้นนี่บ่ค่อยได้กินข้าวเด้กินข้าวสองคำก็เลยหิว นี่ตัวนี้ก็เหลือง เหลืองใบไหล นี่ข้าวอันนี้
กินฮอดกรุงเทพเด้
บัดข้าวอันนี้สุกผู้แล้วจังหวะแถวลุ่มกับทั่วทีบเลย
กินฮอดอาหารอร่อยอร่อยบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
พี่ทอดสกลนครเด้
กินของแซ่บๆอยู่ฝั่งไทยเลยเนาะ
พอพอกินฮอดสกลนครเด้
ขนมขนมอาหารอาหารมีหลายแบบแล้วก็น่ากินแล้วก็แซ่บพร้อมก็จะเห็น
โอ้ยได้กินรถจักร
อยู่บ้านเฮาไม่อยากว่าพื้นดอกพี่น้องเอ้ย
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
ยากไปเบิดเลยตอนนี้เนาะ
เออ
นี่
ข้าวหน้าเป็ด
เขา เขานี่สิได้จ้างคนหลายอยู่เนาะหันหาคนยากแล้วพอมันสุกจนก็พร้อมกันเบิด อย่างมันกันนาได้เขา
ข้าวหน้าเป็ดข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวกุนเชียงข้าวหมูกรอบโอ้
กินตอนนี้สองจานเพื่อสิอิ่มแพงหิวแห้ง
จะกินตำขุง
กินฮอดก๋วยเตี๋ยวเนื้อป้าตู่
เออเรายังขายอยู่ว่าของมือเนาะ
กินฮอด
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อปลาตู่อยู่กรุงเทพ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละโอ้ยอยากไปเบิดเลยวะ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่งาน
จักยามใดสิได้ไปแบบนั่งกินหั่นกินนี่แนวอยากครั้งเนาะ ไปยามใดก็บ่พอสิได้กินหยังเงินบ่หลายเด้
มันโบราณนี่แหละมันบ่ค่อยได้ไป
พอได้แต่ค่ารถก็ไปตั้งเถื่อข้ามไปมุกนี่กับพี่น้อง
อยากไปเห็ดเวียกนะ
ไปกับบุเกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวบ่ได้แซ่บฮะ
ไปเห็ดเวียกอยู่กรุงเทพ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวที่อยาก
เอาไปนำ
แซ่บๆผัดบ่ได้ไปหากินหั่นเด้
ให้ฉันจองร่างจองเพชร
<sighs> ขึ้นละ อยู่ไทยนี่คักนะ มีของกินแซ่บๆให้กิน อาหารก็หลากหลายแบบ อยู่บ้านเฮาแย่มากพี่น้องเอ้ย เรทเงินก็ได้น้อยหนึ่งแต่ราคาสินค้าอยู่ดาวอังคารก็จะว่า เวลาเรทเงินขึ้นช่วงแต่เฮงก็หัน ปรับขึ้นเป็นช่องเท่าชามเท่าโต เดี๋ยวนี้เรทเงินได้น้อยน้อย เขาแบบจำกัดให้ได้เท่ากับเรทธนาคารเบิดได้ห้านแรกทางนอกก็ ก็ได้เท่ากับธนาคาร หกแสนห้า บางมือก็หกแสนหก ถ้าชนมากบ่อย่างฮอดหกแสนหกที่หกแสนห้าของมือ เรทในธนาคารแต่ราคาของคือมันสูงขึ้นสูงปีตั้งแต่หันมาก็ สูงปีอยู่คือเก่า แม่นชื่อว่าเงินลดหรือของลดเฮ้อ โอ้ยอย่าขึ้นน้ำโพใหญ่โพใหญ่จะไปค้นเข้ามันค่ำเดี๋ยวสิมึงอะไรได้ลูก เอามันขึ้นน้ำนะแพ้วเอามันนั่งน้ำแน่ตั้งอะไรติ๊ก แม่จะไปหาล่างขี้ต้มก่อน ค่ำแล้วนี่ แล้วไปค้นเข่าซอยแล้วซ้ำ มันค่ำเลยพี่น้องแล้วไปค้นเข่าซอยผู้ตะเวนสิตกแล้วพอ มิวกี้อยากขึ้นรถไฟน้ำโผใหญ่ นั่ง <laughs> โซเบ นั่งผู้เดียวมันก็ไม่ได้อยากนั่ง <laughs> โอเคไปเตรียมของมิวกี้ท่าก่อนพี่น้องเลย เพื่อที่ฮอดบ้านก็โอ้ยมืดคากลางทางอยู่ดอก หาได้เนาะพลอยชัย ใช้ได้รถเพิ่น จอดอยู่ใช่ เอารถใหญ่มาติ พลอยชัยมือเอาผ้าห่มแต่เช้าแล้วก็มา มาอีกทีหนึ่งเอารถใหญ่มาก็พอดีมิกี้นั่งรถใหญ่ น้องแพ้วเพิ่นก็ขับรถจักรมือผู้เดียวเพิ่น มันค่ำรถลายทำได้แพ้วเวลาสิเลี้ยวของแพ้ว พ่อย่างก็มาขึ้นรถอยู่พี่ รถจอดใกล้ๆพี่น้อง ไว้ แรงรวมงัวบ่นี่ กำอยู่ลูกเล็กเล็กแดง เป็นตากินแทะโตสำนีนี่นี่ งัวบักเทิกอีเบะนี่ บ่ได้มีตัวใหญ่เลยพี่น้องงัวซุมข่อย ฮะนี่อันนี้งัวขาวอันนี้น้อยๆหนึ่งกับลูกมันได้นี่นะ นี่กำลังขี้อยู่ ฮะไม่ได้ว่าเท่านี้แล้วนี่ได้ลูกได้เต้าบ่เลยได้นี่นะ โตกระปอกกระแป๊ก อย่างงัวคอกเดียวกันนี่ได้ลูกได้เต้าบ่แล้วนี่ ว้ายชงผมเจ้าทำไมหล่อจังเลย <laughs> แฉกขักแฉกแน่ อันนี้นี่เท่าแล้วอันนี้นี่ เท่าแล้วนี่ลูกมันได้โตแล้ว โอ้ยไก่อุ้มมิวกี้ เมื่อยแท้ได้อย่างนี่ นอนบางหินนะพี่น้องหมดคอยย่างกัน แล้วเก่าก็เป็นไรอ้อย ก็เจ้าเสาอันนี้นี่ได้ก็เจ้าให้คนเสาอีกเลย ก็ที่เอารถใหญ่มามือเช้านี่พากันเอามอไซค์มาทางห้วยลองเบิ่งเลยปรากฏว่าล่มต้มมาสุดทางข่อยก็ลงย่าง อุ้มเด็กๆน้อยนะโอ้ยจักอีหยังเป็นหยัง มาผัดลืมผ้าห่มพอใช้พอพอใช้ก็เลยพาพอใช้มือขับมอไซค์มือคันหนึ่ง คันมือเช้านี่ข่อยมาน้ำน้องแพรวให้มิวกี้นั่งน้ำพอใช้มา มิวกี้บอกกล้านั่งน้องแพรวให้เอง โอ้โอ้เตะต่อเกือบล้ม เพิ่นเมื่อเอาผ้าห่มเพิ่นก็มาหับเอายำแรงกะ เอารถใหญ่เมื่อบุได้ไปทางห้วยเด็ดขาดวันนี้ลาบเดี๋ยวมื้อเช้านี่พากันจมเอง มีแต่เมื่อทางอ้อมพุ่นแล้วรักสามสิบห้า ไกลอยู่ได้เป็นเช้ากิโลพุ่นแหละพี่น้อง เช้าเช้าหน่อยๆพุ่นแหละ โอเคพี่น้องพบกันคลิปหน้า <laughs> จะไปอุ้มมาส่งปวดมาแขนไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้องคำมือตื่นตา
สบายดีพี่น้อง
อืมสบายดีน้องว่าคอยสต็อปไปสบายดีจ้าปะลุงก่อน
เออ
สวัสดีจ้าปะลุงไว้ไว้ขับอยากขึ้นรถใหญ่
ข้ามือข้ามือ